อาจารย์นี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นสาบเสือ
ต้นสาบเสือ
ต้นสาบเสือนี่ถ้าบางครูบาอาจารย์
อืม
ที่เขาเรียนวิชาสายโปบ วิชาโปบนี่เขาจะเด็ด ยอดพวกต้นสาบเสือนี่ไปยัดในกรวยใบตองเพื่อที่จะถวายบูชาครูบาอาจารย์เขา ถ้าใครที่ทำกรวยใบตองที่ใส่ยอด
อืม
ต้นสาบเสือนี่ ให้รู้เลยว่าคนนั้นเรียนวิชาโปบ
อืมถ้าเราสมมติ วันนี้ผมไปเข้าไปสำนักสำนักหนึ่งแล้วผมไม่เคยรู้จักสำนักนี้มาก่อนแล้วตอนนี้ผมเข้าไปเจอปุ๊บไปเจอกลวยที่มีต้นสาบเสืออยู่เนี่ยเขาเรียนปอบ
เรียนโปบเลย
อ๋อมันเป็น มันเป็นของที่เหมือนต้องถวายให้ปอบ
จ้าเพราะมันมีกลิ่นสาบกลิ่นแรงกลิ่นต้นนี้มันแรง
อืม
แต่ต้องเป็นสาบเสือนะ
อืมกลิ่นมันแรง กลิ่นมันแรง แต่อันนี้ก็